กว่าจะแห้งเอาเติมหางกะทิอีก
อืม สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีเจ้อ๊อดครับ
สวัสดีค่ะ
นี้จะเป็นเมนูที่ห่างหายไปนานใช่ไหม
<laughs> มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าแม่ค้าน้ำพริกมะขามอ่อน เดี๋ยวต้องโทรไปบอกลูกค้าแล้วว่าเขามาหลายหนไม่ได้ไม่เจอน้ำพริก
น้ำพริกมะขามอ่อน ใช่ ลูกค้าถามหาที่ไม่มีเพราะไม่มีมะขาม
ใช่ คุณอนันต์คุณอนันต์มันไม่มีมะขามไงนี่
ไม่มีมะขาม
เริ่มออกแล้วมะขาม
วันนี้มาละ
ยังกำลังอ่อนเลย
ได้มะขามมา
ทำแล้วสบายใจเลยไม่มีเม็ดเลยมะขาม
อืม และเมนูเห็นเจ้อ๊อดบ่นว่าทำยากด้วย
อืมเสียเวลา ต้องเอามะขามไปล้างไปปั่นไปว่าปอกหอมปอกกระเทียมทุกอย่าง
ใช่ หัวไหม
ใช่
หัวกะทิลงไปครับ น้ำพริกมะขามอ่อน
ใช่มีร้านนี้ใส่หัวกะทิ เอาใส่หมูลงไปเดี๋ยวอย่าเพิ่งนั่นใช่
อ่า
เดี๋ยวค่อยเติม
มะขามเราใส่หมูด้วยหมูกิโลครับเนี่ย
สามโล
สามโล หมูบดสามโลหนุนร้านนู้น
ใช่ มะขามก็สามโล
มะขามก็สามโล
ใช่ นี่ไงโอ้ย
หนัก
<laughs> ยกไม่ขึ้นเลย
กระทะนี้มันสิบกว่าโลแล้วมั้งเนี่ย
ใช่
พอผสมเสร็จอ่ะ หมูสามมะขามสามแล้วยังอะไรอีกอะพริกอีก
พริกกระเทียมหอม
กระเทียมหอม
กะปิ
กะปิ
หลายหลายอย่างเลย
ซึ่งเจ้อ๊อดต้อง ซึ่งเจ้อ๊อดต้องทำมาส่วนหนึ่งแล้วเนาะ
เราจะไปทำ <laughs> ก็ทำมาจากบ้านนั่นแหละเย็นเมื่อตอนเย็นน่ะ
อืม ผัดหมูกับนี่ใช้ไฟอ่อนๆใช่ไหม
ใช่ ผัดกับหัวกะทิให้หมูสุก
ว่าเจ้อ๊อดบอกว่าเดี๋ยวมันคอยแต่จะไหม้ ไม่คอยดูมันจะไหม้ เมนูนี้ทิ้งไม่ได้
อืม หมูสวย
หมูมาผัดกับหัวกะทิฮะ
นี่ ไอ้แดงยังไม่เคยกินฝีมือออน
ยังไม่เคยใช่ไหม
น้ำพริกกับ น้ำพริกมะขาม
ตั้งแต่มาทำงานนี่ยัง
ยังไม่มีมะขาม
ไม่มีมะขามตลอด
ไม่มี
เห็นไหม rare item นะเนี่ยของหากินยาก สงสัยเดี๋ยววันนี้ต้องสองถุงไงไปแย่งกับครูตั๊กอีก
<laughs>
แต่เข้ากันอยากกินกับปลาสลิดนะไม่ไม่มันไม่มีปลาสลิด
เหรอ ไม่รู้อ๋อกินอะไรนะคลุกข้าวแล้วก็แตงกวาแค่นี้แหละ
อ่า ง่ายๆ
ฮะ
หนูกินกับผักกระเฉดสด
อ่ะคนละ
กระเฉดสด ถามผมไหมผมกินกับขมิ้นขาว
เออขมิ้นขาวก็ยังแพ้หลนหลน
แล้วก็มาไอ้มะเขือ ขาวๆอ่ะมะเขือลายๆอ่ะ
มะเขือมะเขือเจ้าพระยา
อ่ามะเขือลาย
ลูกแหลม
แหลมแหลมมะเขือ
แหลมแหลมแล้วก็ขาวๆแหลมแหลม
เจ้าพระยามะเขือเสวย
ถ้าอยากกิน
ไม่ใช่เจ้าพระยามะเขือเสวย
ถ้าอยากกินอยากกินกับผักกระเฉดสด
โอ้ย
แล้วก็แล้วก็ปลาสลิดกรอบๆฉีกๆ
อืม
นะ เอฟ ซี ฟังแล้ว
อะไรกัน
เวลากินกินกับอะไรมั่งอ่ะคอมเมนต์มา
แล้วแต่ความชอบอ่ะนะแล้วแต่ชอบ
เผื่อผมจะได้ แต่คลุกข้าวร้อนๆน่ะเด็ดสุดแล้ว
ใช่
ต้องอ่อนๆเนาะค่อยๆผัดให้มันสุก
อืม
เพราะอะไรไม่อยากให้แตกมัน
ไม่ใช่หรอกหมูมันจะได้ไม่เป็นก้อนอ่ะ
หมูจะได้ไม่เป็นก้อน เดี๋ยวมันไปเป็นก้อนอยู่กับน้ำพริก
ใช่
เดี๋ยวถ่ายรูปส่งเข้าไลน์
<laughs>
ใครตื่นมาปุ๊บจะได้โอ้ยเอาด้วยเจ๊อ๊อดเจ๊อ๊อด
เมื่อ เมื่อวานไปซื้อเครื่องปั่นมาใหม่อีกแล้วด้วย
ซื้ออะไรนะ
เครื่องปั่น
เครื่องปั่น
เอาให้มันใหญ่หน่อยไงมันไม่งั้นมันเสียเวลาโอ้โหกว่าจะปั่นเสร็จ
อ๋อ ไม่ได้มาตั้งนี่เนาะส่วนมากปั่นเลยก็อยู่ที่บ้าน
เนี่ยทำที่บ้านเลย ถอยมาอีกแล้วสามพัน แล้วเราชอบซื้อของใช้เอาที่เราสะดวกอ่ะไม่งั้นมันโอ้โห
อืมผ่อนแรงผ่อนแรง
กินกินเวลาเรา
คิดว่าคงไม่มานั่งตำหรอกมั้ง
ทำ โอ้ย ยอมแพ้เลย ให้ตำมะขามตำพวกนี้ยอมแพ้เลยนะเนี่ยดูดิ
สามโล
ล้างก็เข้าไปครึ่งค่อนชั่วโมงเลยมะขามอ่ะ อ่ะใส่พวกเนี้ยอันนี้ไว้ต่างหากก่อนพริกอันนี้ไว้เติม
ต่อมา ต่อมา มะขามลงใช่ไหม
ใช่
มะขามนี่คือ ได้มะขามอ่อนมาแล้วเจ๊ก็มาปั่น
ใช่ ใช่ใส่กะปิกระเปอะ
ปั่นในในนั้นมีมะขามกับกะปิแล้ว
เรียบร้อย ใช่หัวหอมหัวกระเทียมใส่มาแล้วเนี่ย
ใส่กะปิ อ๋อกะปิหอมกระเทียม ปั่นลงไป พอจะบอกสัดส่วนได้ไหมเนี่ย มะขามสามโลกะปิประมาณ
ไปครึ่งโลได้
ครึ่งโล หอม
หอมโลหนึ่ง กระเทียมก็ไม่ถึงโลหรอกกระเทียมน้อยกว่าหัวหอมหัวหอมเยอะกว่า
อ่า
หัวหอมตอนนี้โลเจ็ดแปดสิบนะ หอมแดง
เนี่ยปั่นรวมกันลงมาเป็นอย่างนี้
ใช่
ถ้าตามไปดูคงจะไม่
ทำน้อยๆเราก็กะเอาที่เรา
ก็กะเอาอะเนาะ
แต่ถ้าทำน้อยจริงๆมาซื้อดีกว่า เสียเวลา
<laughs> ซื้อเขากินนะดีแล้ว
คนทำเองถูกใจกว่ามันก็พูดยากอาจารย์
จะนี่แสดงว่าห่วงมากเนาะหายากเนาะ
เสียดาย เสียดาย
<laughs> เสียดาย
โอ้ทำกว่าจะได้อาจารย์เอ้ยเวลาทำไม่จริงๆไม่รู้
คุกก้นถุงเลย ทำไมไม่รู้ว่าร้อนเหรอ
เวลาทำนะเวลาตอนทำไม่อยากได้ตังค์นะพูดจริงมันแบบโอ้ย มันเสียเวลามาก
แต่สูตรเจ๊อ๊อดอะสำหรับ คนไม่ชอบกินหวานเพราะเจ๊อ๊อดไม่ค่อยไม่ค่อยชอบทานหวาน
ใช่ใช่ไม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 ่หวานเลย
อืม
ไม่ได้คนสายหวาน
เพราะผมเคย
แต่ขนมหวานก็ กินนะขนมไทยๆเงี้ย
อ่า
เป็นพวกตะโก้
เอาเอานั่นเอานั่นเอา
อะไรอะ ตะโก้
ขูดขูดออก
ขนมชั้นพวกอะไรขนมโบราณโบราณอะไรเงี้ยใส่ไส้พวกอะไรเนี่ยเอออย่างเงี้ยก็ชอบนะไม่ใช่
อืม อ่า
ห้าร้อยสิบบาท
ถั่วมาส่ง
ฝนหยุดยัง
ราคาแล้วครับ
ตอนซาแล้วนะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ขายกันไหมเนี่ย
ใช่ครับแล้วที่ผมขาย
เออโอเค ได้เอาของ ป๋องที่นู่นมีขายมะขามอ่อนนะที่ตลาดอะ
อะไรนะครับ
มะขามอ่อนแถวตลาดมีขายไหม
มีครับ
โลไหลลองถามแล้วบอกโทรมาบอกเจสินะ
แสดงว่าตอนนี้
เพื่อเพื่อจะฝากซื้อ
มะขามเริ่มออก
เยอะ
โลเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมไปดูให้เดี๋ยวผม
เออเออโทรมาทีบางทีเจมันไม่ได้ว่า
แสดงว่าหน้านี้เริ่มมีมะขามเนาะ
เออ ใช่
เจ๊อ๊อดก็จะมีเมนูน้ำพริกมะขามอยู่
ขี้เกียจไปซื้อเอง
แสดงว่าช่วงนี้จะมีเมนูน้ำพริกมะขาม
ใช่ แค่นี้เดี๋ยวก็ หมด
หมดสิอันนี้นะ ป้าแดงก็ต้องจองแล้วผมก็สองถุงแล้ว เพราะป้าแดงไม่เคยชิมฝีมือเจ๊อ๊อดน้ำพริกมะขาม
พอ เดี๋ยวไปชิม
ผมนี่เดี๋ยวไปนี่จะต้องแย่งกับครูตั๊กแล้วเนี่ย
<laughs> ให้ฟังตีการเดี๋ยวให้
อืม ก็คือเวลาผมไปซื้อที่อื่นเนี่ยมันจะออกหวานไง
หวาน
เขาจะออกหวานใช่ไหม
หวานที่ไหนก็หวานออสเคยซื้อมาแล้วเจ็ดสิบบาทกินไม่ได้เลย
ใช่ไหม
หวานเจี๊ยบ
ไม่ออกเปรี้ยว
มันต้อง
ใช่
เปรี้ยวนำอ่ะ
ทื่อๆมันทื่อๆ
เหมือนเหมือนเขาประหยัดมะขามหรือเปล่า
ไม่แน่ใจถ้าทำหวานอะไรขนาดนั้นมันน้ำพริกมะขามมันก็ต้องเปรี้ยวนำ
แต่ว่าไม่ประหยัดหรอกแต่เขาใส่ไม่ไม่ถึงนี่ไง
อืม ไม่ใช่น้ำพริกอ่อง
ใส่ไม่ถึงนี่มากกว่าเขาไม่ประหยัดหรอก
ไม่ถึงมะขาม
เขาใส่ไม่เป็น
ไม่ถึงมะขามแต่นี่กลิ่นมะขามนี่
ขึ้นเลยเห็นไหม
นั่นเลยล่ะกลิ่นมะขามขึ้นเลยเนี่ย
กลิ่นมะขามขึ้นเลย
อืม
ขอน้ำตาลทราย
แล้วก็พริกขี้หนูนะ โรยหน่อยนะ
ใช่ลูกโดดอ่ะ
แต่นี้เจ้ายังไม่ได้ปรุงมาใช่ไหม
ยัง
ยัง
ยังไม่ได้ปรุงรสอะไร ห่างมือไปปีงพอดี
อืมมันไม่ออกอะเนาะ ผงปรุงรสเอ้ย
มันไม่ใช่น้ำตาลทราย
ชูรส อ๋อเนี่ยน้ำตาลทราย
ใช่ ใส่ผงปรุงรสไป
ฮะ
ตายเลยแล้ว
ใส่ขนาดนี้ก็
น้ำตาลทราย
ก็ใส่ขนาดนี้ก็ไม่ไหวแล้วอาจารย์
เดี๋ยวต้องชิมก่อน เดี๋ยวต้องชิมก่อนใส่จ้ะ เอามันยกมาเลย โอ้ยเห็นไหม บอกเด้บอกนี้มันแพงของแพงอย่าทำหล่น
<laughs>
เอาสามแล้วกัน
แหมเวลาพี่ตักหล่นไม่เห็นพูดเลย
ก็ใช่อย่าทำหล่นเราต้องระวัง ย้อนมานี่เดี๋ยวก็ตบ แหม
แหม
มันอยู่มันชักรู้เยอะแล้วนะเนี่ย
อาจารย์เวลาเขาตักใส่กระทะเขาทำหล่นก็ยังไม่พูดเลยเวลาหนูทำหล่นนิดเดียวพูดแล้ว
อืม
บอกไว้ไง จะเป็นสายันสองแล้วนี่ ตัวตายตัวแทน ยังไม่ได้โทรไปถามเลยอาการ
ใคร
สายันที่รับจ้างล้างจานอ่ะ
อ๋อที่โดนรถ
โดนรถรถชน วันนั้นโทรไปยังไม่ทันจะรู้เรื่องเขาวางแล้วอะไรก็ไม่รู้ โทรไปก็ไม่ค่อยจะรับด้วยนะ แกไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
สายยันนิรันดร
สายันพี่เป้า พี่เป้าคนเดิม
หอมแล้วหอมทะลุแมส
<laughs> เนี่ยผัดพอจะแห้งนะ
ลูกค้ามาแล้วถั่วต้มลูกค้าถั่วต้มมาแล้ว
เอ้ยวันนั้นฝากอะไรไปให้พี่พล
อะไรนะ
ฝากอะไรไปเยี่ยมเขา
นมกล่องนมอัลมอนด์
อ๋อไม่เคยได้ยิน
นมอัลมอนด์ไอ้เช่นกินแล้วดีพี่จะมากินนมวัว
เหรอ โอ้
นี่อัลมอนด์กินแล้วดี
จะได้ไปซื้อมั่ง
แต่ต้มหรือเปล่า
มี
ไม่ต้องกินเดี๋ยวนี้ใส่ส่วนใหญ่ซื้ออัลมอนด์ให้เขา
เป็นไง
นมวัวเข้าไปอย่ากินเยอะ
เปรี้ยว
ไม่หวาน อ่าเปรี้ยวตัดหวานหน่อย ก็เราใช้มะขามเยอะนี่
เปรี้ยวเค็มด้วย
นะ
ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็ม
เปรี้ยวตัดอะไรอะตัดหวานดิป้าแดง
ใช่ต้องใส่หวาน
เดี๋ยวรอเจ๊เขาก่อนนี่เดี๋ยวเราตักหกอีก <laughs> เอาบ้างเอาแซะบ้างแซะบ้าง
เห็นไหมมีเรามีคนไอ้นี่ด้วย
มีพวกแล้วนะมีพวกแล้วนะ
เออ
มีคนเข้าข้างด้วย
เออ
มีการเข้าข้างด้วย
หนู หนูเอาน้ำตาลปี๊บให้ลง
อ๋อใส่น้ำตาลปี๊บด้วย
อันนี้อย่าลืมนะเนี่ยอันนี้อย่าลืม
เดี๋ยวต้องชิมก่อนไหมเผ็ดอันนั้นคือน้ำพริกพริกอย่างเดียว
นะ
นั่นคือพริกอย่างเดียวไว้ไว้แต่ง
ว่าอันนี้ใช่ไม่ใช่ไว้ว่าถ้าไม่เผ็ดเราค่อยเติม
อ๋อเมนู ถ้าถ้าไม่เผ็ด ตะหมายตะหมายซิ่งมอไซค์ผ่านไปแล้ว
หมายซิ่ง
พอขี่มอไซค์ใส่เสื้อนะพอเข็นเนี่ยไม่ใส่
ไปไกลไปข้างนอกนู่นไง
เมนูนี้ยังเคี่ยวอยู่ตลอดนะ อร่อยแน่
อร่อยแน่
น้ำซุป ปิดคลิปไปแล้วเดี๋ยวเคี่ยวอยู่เนี่ยตักขายในกระทะ
เนี่ยกว่าจะแห้งจาน กว่าจะแห้งเอาเติมหางกะทิอีก
อืม เติมลงไปเลย ก้นก้นหม้อก้นก้นถัง
ใช่ ไม่เอาน้ำไม่เอา
เทท่าแล้ว เอาน้ำใส่
ไม่เอา
ใส่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมัน แห้งยาก
ตอนนี้ก็เคี่ยวให้หอมเนาะ
เคี่ยวนาน
ไฟไม่ต้องแรง
หนูขอน้ำตาลด้วยจ้า เปรี้ยวทั้งเค็มเลย เวลาปั่นอ่ะไม่ใส่เกลือเดี๋ยวมันดำไงก็ต้องใส่เกลือไป นั่นหวานคนละอย่าง
ตาลทรายวันหวานแหลม อันนี้มันจะหวานนัว
จานคืออร่อยเออ
อร่อยกว่า หอมฟ้า
แล้วตัว
ๆ
ว่าไงคะ
<laughs>
ไลฟ์สด
ไลฟ์สดครับ
ไลฟ์สดค่ะ
น้ำพริกมะขาม
<laughs>
แกงลูกชิ้นสองถุง
จ้ะ
น้ำแกงไม่ต้องเยอะ
จ้ะ
เพราะว่าเยอะเขาก็ได้เยอะ
เดี๋ยวเขากินใช่
แล้วก็
มีผัดเปรี้ยวหวานสับปะรด
ลูกค้า
ไม่เอากินไม่ได้เลย
ลูกค้ามา
ไม่ได้แล้วก็ผัดเผ็ดไก่
สองถุงสับปะรด
อันนี้ใส่น้ำตาลอะ อะไรรู้ไหมเนี่ย
พี่เขาบอกแล้วเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
คือถ้าเป็นก่อนอ่ะซื้อเดี๋ยวนี้เขากินไม่ได้เราก็ไม่อยากซื้อ
นะ คนเห็นยาก
เค็มอีกแล้ว
เค็มตอนใส่ปั่นอ่ะใส่ไอ้นั่นเกลือ
<laughs> ตัดหวาน
เค็มออกเปรี้ยวอ่ะเค็มทื่อๆมันไม่มี
ไม่เปรี้ยวเลยเหรอ
เค็มออกเปรี้ยว
เค็มออกเปรี้ยว
เออมันมันได้สองรสแล้วเจ๊อ๊อด แล้วต้องตัดหวานเหรอ
เปลืองน้ำตาลไอ้เนี่ย
โอ้มะขามตั้งสามโลเจ๊อ๊อด
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวเค็มออกเปรี้ยว
นะต้องตัด
มันทื่อๆ
เปรี้ยว
อืม เพราะมะขามตั้งสามโลไง
ใช่
แล้วต้องน้ำตาลทรายอีกหน่อยมั้งเพราะเพราะไอ้นี่มัน
ใช่น้ำตาลซอย
ไอ้นี่มันจะนัวไง เพราะเจ้านี้ก็ใส่มะขามเยอะฮะ
เยอะ
ได้ความมะขาม อืม
มะขามมันสามโลนี่มันเปรี้ยวมากนะ
มะขามเพิ่งออกเนาะ
มันใช่มะขามมันแล้วแต่ด้วยนะมะขามถ้าเป็นมะขามยักษ์ยิ่งโหเปรี้ยว เปรี้ยวมากเลย
เป็นของที่ทำยาก นะ
ปรุงยากปรุงยาก
ยาก
อาจารย์เป็นของที่ยาก
ปรุงปรุงยาก
หลายขั้นตอน
เพราะบางเจ้ามาขามน้อยใส่หมูเยอะไปเลยไง
อืม
ใส่เอาเนื้อก็คือเป็นหมูเยอะไป แต่ตอนนี้ความที่เรามะขามเยอะเราก็ต้องปรุง
มันยาก
ปรุงตัดมะขามให้ได้
แล้วเท่าไหร่มันจะพอเนี้ยน้ำตาล
แต่หอมละ ไม่ใช่น้ำตาลยังไม่ทันละลายนะ หัวสั่นหัวคอนเนี่ย
มะขามมันเปรี้ยวงี้
หัวสั่นหัวคอน แต่ว่าเปรี้ยวแท้
ไอ้บางที่ก็ไม่เปรี้ยวเลยไม่ออกเปรี้ยวแล้วทื่อเป็นแบบเหมือนกินพริกเฉย
อืม เรียบร้อยครับลงตัว หลังจากช่วยกันชิมกันรอบร้าน
มันเยอะมาก
โอเคละโอเคละ ก็ ไปคลุกข้าวแหละมันต้องรสนี้แหละ
ใช่
อืมเพราะเรามะขามเยอะ ฮะ
ไม่เอาเผ็ดแล้วนะ
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
อย่างนี้นะมันต้องเผ็ดแล้ว
ไม่ต้องเผ็ดหรอก
ส่วนมากคนมีอายุ
น้ำพริกมะขามเขาไม่ได้เน้นรสเผ็ด
ใช่เปรี้ยวนำอ่ะ
อืมเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
อาจารย์เอาเลยนะ
โอเคสองถุง ถุงเราไม่ต้องเยอะ
ไอ้ไอ้ นี่เด้
จะมีอะไรกับเขา
วันนั้นใครใครใครปรุงต้มยำแดงวะ
ผัดเผ็ดอะไรคะ
อะไรจ๊ะ
ลูกค้าเริ่มมาฮะ
ผัดไก่
เปรี้ยวกินไม่ได้เลยเปรี้ยวปี
ตีห้า
อ่ะเอาให้ถุงหนึ่งค่ะ
เลย
จ้ะ
เออ
อะไรคะ
ห้าสิบบาทจ้ะ แค่นี้นะ
จ้ะไม่ต้องเยอะหรอก
นี่อะไรนะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าใช่
น้ำพริกมะขาม
งั้นก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณเจ๊อ๊อดครับน้ำพริกมะขาม
จ้าสวัสดีค่ะ
มี กี่โมงนี่กี่โมงดูนาฬิกาดิ อ่ะ อันนั้นเร็วเหรอ แปดโมงยี่สิบ อ่ามีมีเหตุที่จะต้องย้อนกลับมาหาเจ๊อ๊อดนี่ แปดโมงยี่สิบนี่ เหลือแค่นี้ละ นี่กับข้าวก็เกือบหมดแล้ว